อ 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 รัก องาม องามเอ๋ย งามเอ๋ย นั่งแม่เอ๋ย ลูกจะเข้ามานั่ง นั่งแล้วจะทำครูสอน ครูแม่เอ๋ยครูสอน สะเดื่องกลอนตองา ครูเอ๋ยครูสอน สะเดื่องกลอนตองา น้องเหอเดื่องกลอนตองาละน้อง สะเดื่องกลอนตองา ว่าครูเอ๋ยครูสอน สะเดื่องกลอนตองา ครูสอนให้ผูกผ้า ผูกแม่เอ๋ยผูกผ้า สอนค่ายทรงกำไล ครูสอนผูกผ้า สอนค่ายทรงกำไล น้องเหอให้ทรงกำไลละน้อง ให้ทรงกำไล ว่าครูสอนผูกผ้า สอนค่ายทรงกำไล ครูสอนให้ครอบเสิร์ตน้อย เสิร์ตแม่เอ๋ย เสิร์ตน้อย ถ้าจับสร้อยพวงมาลัย ครูสอนครอบเสิร์ตน้อย ถ้าจับสร้อยพวงมาลัย น้องเหอจับสร้อยพวงมาลัยละน้อง จับสร้อยพวงมาลัย ว่าครูสอนครอบเสิร์ตน้อย ถ้าจับสร้อยพวงมาลัย ครูสอนให้ทรงกำไล กำแม่เอ๋ยกำไล ใส่แขนซ้ายย้ายแขนขวา ครูสอนทรงกำไล ใส่แขนซ้ายย้ายแขนขวา น้องเหอแขนซ้ายแขนขวาละน้อง แขนซ้ายแขนขวา ว่าครูสอนทรงกำไล ใส่แขนซ้ายย้ายแขนขวา ครูให้สะเดื่องเยื้องข้างซ้าย ข้างแม่เอ๋ยข้างซ้าย ตีค่าได้ห้าพระพาลา สะเดื่องเยื้องข้างซ้าย ตีค่าได้ห้าพระพาลา น้องเหอได้ห้าพาลาละน้อง ได้ห้าพระพาลา ว่าสะเดื่องเยื้องข้างซ้าย ตีค่าได้ห้าพระพาลา ครูให้สะเดื่องเยื้องข้างขวา ข้างแม่เอ๋ยข้างขวา ตีค่าได้ 5 ตำลึงทอง สะเดืองเยื้องข้างขวา ตีค่าได้ 5 ตำลึงทอง น้องเหอได้ 5 ตำลึงทองละน้อง สะเดืองเยื้องข้างขวา ตีค่าได้ 5 ตำลึงทอง ตีนฉันถีบพานัก พานักแม่เอ๋ยพานัก สองมือชักเอาแสงทอง ฉันถีบพานัก สองมือชักเอาแสงทอง น้องเหอมือชักแสงทองละน้อง มือชักเอาแสงทอง ว่าตีนถีบพานัก สองมือชักเอาแสงทอง หาไหนจะได้เหมือนน้อง เหมือนแม่เอ๋ยเหมือนน้อง ทำนองพระเทวดา หาไหนได้เหมือนน้อง ทำนองพระเทวดา น้องเหอพระเทวดาละน้อง พระเทวดา ว่าหาไหนได้เหมือนน้อง ทำนองพระเทวดา อ้อ แล้วว่าหาไหนได้เหมือนน้อง ทำนองพระเทวดา แล้วรำไปเล่างามเหอ